สวัสดีครับ ผม KS สายดม วันนี้จะมาแนะนำนะครับ ถามมาเยอะว่าทำยังไง เดี๋ยวจะมาแนะนำว่าทำยังไง ขั้นตอนง่ายๆ เริ่มแรกก็ต้องไปโหลดแอป Zippo นะครับ โหลดแอปตัวนี้มาก่อน ด้านล่างซ้ายเนี่ย ตัวผู้หญิงสองคนเนี่ย ผู้หญิงกับผู้ชาย คือพอโหลดแอปมาได้มันก็จะ ตอนแรกก็จะให้ตั้งตัวละครของตัวเอง เราอยากให้ตัวละครเราเป็นแบบไหน เราก็ตั้ง นี่ของผมตั้งมาแล้ว นี่คือตัวละครผม นี่ ตั้งชื่อตั้งอะไรมา ตัวละครของตัวเอง แล้วก็ เราก็ต้องเนี่ย ตัวละครของผม เราก็ไปต้องไปติดตามคนอื่นไว้ด้วยนะ กดติดตามเข้าไปอย่างเงี้ย มันก็จะมีปุ่มให้ติดตาม เพื่อจะเอาตัวละครของคนอื่นมาใช้ มาใช้ เดี๋ยวเริ่มเลยว่าทำยังไง ลัดมาเลย มันก็ต้องเล่นเล่นมาก่อนสักพักหนึ่งอะในโปรแกรม ส่วนตรงนี้เดี๋ยวผมเริ่มทำคลิปไปเลย ลัดมาเลย กดบวก กดตรงบวก แล้วก็เลื่อน อันเนี้ย ในส่วนตรงนี้ รูปที่ผู้หญิงกับผู้ชายเนี่ย ผลักกันอ่ะ เนี่ยด้านบน KS สายดมคือตัวละครของผม ตัวละครของผม มันใช้สองคน สมาชิกสองคนก็เลือกตัวละครคู่ จะเป็นของผู้หญิง ผู้หญิงกับผู้ชาย ปึ๊บ เนี่ย ตัวละครผู้หญิง นี่ก็คือมันจะได้ภาพมาอย่างนี้ แล้วเราก็ใส่พื้นหลัง พื้นหลังทั่วไปก็จะเป็นสี หรือเราจะเลือกเอารูปมาเป็นพื้นหลังก็ได้ แต่อันนี้ผมเอาสีเนี้ย สีชมพู กดถูก แล้วก็ผมก็กดตรงที่บันทึก แล้วก็รอวิดีโอ แค่นี้บันทึกเสร็จมันก็จะไปอยู่ในแกลเลอรี่ของเครื่องของเราแล้วครับ บันทึกสำเร็จแล้ว กดกลับ ต่อมาผมจะเอาในส่วนของที่ท่าเต้น ส่วนของท่าเต้น ผมก็เอาตัวละครของตัวเอง ตัวละครของฉันเนี่ยปึ๊บกดสำเร็จเลยปึ๊บท่าเต้นเราสามารถเลื่อนได้ ขยับไปอยู่ตรงไหนก็ได้ หรือใส่พื้นหลังก่อนก็ได้ ผมใส่พื้นหลัง จะใส่พื้นหลังคลิกตรงที่รูปของตัวเองในนี่ผมโหลดของน้องมาฟึบนี่เรากดถูกพื้นหลังมันสามารถขยายซูมได้เดี๋ยวผมเอาเท่าเดิมเลย กดถูกปุ๊บตัวละครเราก็สามารถขยับตัวละครได้ ขยายตัวละครได้ บีบหดได้กดบันทึกปุ๊บ ตัวนี้ก็จะได้ละโอเค นี่คือได้แล้ว เราก็จะไปทำใน TikTok เดี๋ยวผมทำให้ดูอีกรอบ เพราะว่าผมสลับตัวละครผิด เป็นผู้หญิงยังไง โอเคเลือกตัวละครผู้หญิง เป็นอันดับหนึ่ง แล้วก็นี้เป็นอันดับสองฟึบผู้หญิงก็จะถูกเนี่ยแล้วก็เลือกพื้นหลังปึ๊บเลือกสีชมพู กดถูก กดบันทึกฟึบเราบันทึกก่อนครับปึ๊บโอเค พอบันทึกสำเร็จ ก็กดกลับมาหน้าที่ท่าเต้น อันนี้ผมทำให้น้องที่เขาขอมาปุ๊บเลือกตัวละครผู้หญิงแล้วก็เลือกพื้นหลัง พื้นหลังรถคันเดิมฟึบฟึบเสร็จก็กดถูก กดถูกแล้วก็เราก็จะสามารถมาขยับตัวละครได้ ให้ใหญ่ให้อะไรได้ ผมเอาเท่านี้แล้วก็กดบันทึก บันทึกเสร็จ พอบันทึกเสร็จวิดีโอมันก็จะไปอยู่ในแกลเลอรี่ของโทรศัพท์เรา เราก็ไปทำต่อใน TikTok เดี๋ยวไปที่ TikTok มาที่ TikTok ก็ปกติ กดบวกปกติ ปึ๊บ เลือกวิดีโอ หนึ่ง สอง ฟึบ กดค่าเริ่มต้น แล้วก็กดถัดไป ฟึบ เลือกเพลง เลือกเพลงที่ไปกด เพลงที่เราเลือกไว้ โอเค มันไม่ลงจังหวะ ผมก็จะใช้วิธีแก้โดยการไปที่ slow ภาพแรกเพิ่ม slow แล้วเราก็ฟังดู โอเค จังหวะตรงล็อกพอดี พอจังหวะตรงล็อกเราก็ไปใส่เอฟเฟกต์ต่อ ปึ๊บ ผมก็จะมาใส่เอฟเฟกต์ของหัวใจ หัวใจลอยๆ ขึ้นมา ปึ๊บ กดค้างไว้ แล้วก็จะเปลี่ยนตรงนี้เป็นรูปดาวตอนขึ้นมาที่รถ โอเค เสร็จผมก็จะมาใส่ transition ก็จะใส่เพิ่มเอฟเฟกต์ในส่วนของ transition เข้าไป ฟึบ นับเขาถอยหลัง ใส่ซูมเข้าไป ฟึบ แล้วก็ใส่ดาวเข้าไป ก็กดบันทึก กดถัดไป แอดใครเนาะ จำไม่ได้ เดี๋ยวบันทึกเป็นแบบร่างไว้ก่อน ฟึบ เดี๋ยวไปตามคนนั้น น้องคนนี้ ใช่ไหมนะ BN อันนี้ไม่ได้เอาข้อความมา ก็ ชึบ พอได้ชื่อเสร็จแล้วก็ผมก็จะแอดหา BN เจอไหมเนาะ โอเค ไม่เจอไม่เป็นไร เดี๋ยวโพสต์ไปเลย ทำให้แล้วนะครับ แฮชแท็ก zepeto Z ผมก็ ฟึบ ก็โพสต์เลย
ดีกว่าที่คิด
ก็รอให้โพสต์เต็ม
มันดีต่อหัวใจ เพราะเธอเลยใช่ไหม หัวใจเลยปั่นป่วน เคยปิดมันเอาไว้ไม่ให้ใคร สุดท้ายใจก็รวน
มันก็จะได้แค่นี้
Baba
โอเค